สวัสดีครับ พีเพนะผมวันนี้ พีเพจะมาแกะกล่องพรีวิวกับเจ้า Infinix Zero 30 5G ครับที่พีซื้อมาใช้งานเองกับราคาที่พีกดได้ผมวันที่ 9 เดือน 9 ใน Shopee ครับผมก็อยู่ที่ราคา 8,200 บาทนะผมในการใช้งานตัวนี้เนาะรวมส่งนะ อันนี้เป็นเครื่องวางจำหน่ายที่ Thai อย่างเป็นทางการแล้วนะครับนี่เลย อันนี้กล่องครับที่พีสั่งมาให้ดูนะครับพี่ขอแกะนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับนี่ บอกเลยว่าตัวนี้สเปคคือจัดเต็มจริงครับ กับราคาต่ำหมื่นถือว่าคุ้มมากครับ 8,000 นี้ถือว่าคุ้มสุดแล้วแหละในการใช้งานครับ แรม 12 ครับผม ROM 256 จิกกับตัวนี้เนาะนี่ครับ สีพี่สั่งก็สีเขียวนะครับผมในการใช้งานตัวนี้เนาะ นี่เลย ขอแกะเลยนะครับ นี่ปึ๊บ ครับ คือเป็นตัวที่สเปคจัดเต็มจริงครับ เป็นหน้าจอ AMOLED ครับผม ตัวนี้ขนาด 6.78 นิ้วเป็น Full HD Plus นะครับ ตัวหน้าจอ นี่เลยครับ นี่กล้องครับ ก็สเปคก็บอกว่าในการถ่ายนะผมเน้นในการถ่าย 4K 60 เฟรมกล้องหน้า เป็นรุ่นแรกของ Infinix ครับ ถือว่าสุดยอดจริงในราคา 8,000 ถ่ายกล้องหน้าเป็น 4K 60 เฟรมได้ นี่ครับ อันนี้รูปลักษณ์ภายนอกกล่องนะครับนี่อีกครั้งว่าพีซื้อวันที่ 9 เดือน 9 พีกดได้ใน Shopee ครับผมราคา 8,000 กว่าบาท ถือว่าคุ้มจริงครับรองรับขึ้น 5G ด้วยตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับแรมครับผม 21 จิกคือเอา 12 บวก 9 ครับผมเป็นตัว 9 ก็คือเป็น ROM นะครับ 12 คือแรมจริงๆในการใช้งานถือว่าสุดจริงครับนี่ครับตัว ROM 256 จิกนี่ครับ 4K 60 เฟรมกล้องหน้า 50 ล้าน กล้องหลังถือว่าคุณสมบัติก็เหลือๆครับผมกล้องหลัง 108 ล้านนะครับถือว่าใช้งานได้สุดละจริง สุดแล้วแหละในการใช้งานตัวนี้นะครับ นี่เลย นี่ครับ กล้องหลัง 108 ล้านนะครับผมสำหรับตัวนี้ อันนี้ภายนอกกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับโลโก้ของตัว Zero 305G นี่ครับอันนี้จะมาที่ Thai นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ก็สเปคครับผมหน้าจอ refresh 144 Hz กล้องหลัง8 8 108 ล้านนะครับแล้วก็ fast charge 68 วัตต์ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมตัวนี้ CPU ผมใช้ตัว MediaTek Dimensity 8020 ถือว่าดีมากในการใช้งานอันนี้สเปคนะครับนี่เลยก็ตามนี้เลยครับ อันนี้คือเครื่องวางจำหน่ายที่ Thai อย่างเป็นทางการนะครับจะเห็นว่ามีเมนู Thai เรียบร้อยครับ นี่เลยครับ ROM กล้องต่างๆครับ body ถือว่าสวยงามมากความบาง 7.9 มิลลิเมตรครับรองรับขึ้นตัว 5G 4G 3G 2G นะครับแล้วก็ Android เป็น Android เวอร์ชัน13 มีเซนเซอร์ครบทุกอย่างครบครับในเซ็นเซอร์ตัวนี้เนาะพี่ขอทำการแกะเลยครับว่าเป็นไงบ้างนะสำหรับตัวนี้เนาะ นี่ครับแกะเลย ปึ๊บ นี่ครับ ก็แกะพร้อมกันเลยครับว่าเป็นไงบ้าง ก็สัมผัสแรกของพีจริงๆนะครับผมกับตัวนี้อันนี้พีสั่งมาคือเป็นตัวสีเขียวนะครับผมในการสั่งซื้อ จะให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างนะครับผม นี่ นี่ครับ ก็ รู้สึกตื่นเต้นนะ รู้สึกว่าการดีไซน์ของ Zero นี่มันสวยงามมากครับ มันเป็นรุ่นแบบมันจะสูงกว่าโน้ตนะ รุ่นตัวนี้ครับ นี่โอ้แบบ สวยจริง สวยจริงอะไรจริงครับ ดูแค่การดีไซน์ก็ถือว่าสวยแล้วครับ นี่ครับ เขียนว่า Zero 30 5G นะครับ นี่ก็สเปคบอกว่าหน้าจอ refresh 144 Hz ตัวกล้องครับผมมี OIS ในการกันสั่นด้วยนะกล้องหลังถือว่าสุดจริงครับมี OIS เวลาเราถ่ายวิดีโอครับ ถือว่างานมันจะดีนะครับ นี่ให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างแกะให้ดูเลย โหสีเขียวอ่ะ มัน perfect มาก หู feeling เหมือนอารมณ์หนังครับ สัมผัสแรกของตัวนี้คือดีมาก พี่ขอแกะอันนี้เลยปึ๊บ ตัวนี้สามารถแกะได้นะครับ ไม่มีผลต่อประกันนะ อู้ สวยงามมากเลยครับ คือมันสวยจริง เป็นสีเขียวที่เขียวอ่อนๆเขียวพาสเทลนะครับ แล้วสกรีนคำว่า Zero ตรงนี้ body เครื่องคือสวยจริง อันนี้ไฟแฟก LED ครับ มันสวยงามมากเลยครับผมในการใช้งานกับตัวนี้ ถือว่าสุดจริงครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเลนส์ ultra wide ผมอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์หลัก 108 ล้าน มี OIS ช่วยในการกันสั่น กล้องหลังคือ 4K 60 เฟรม กล้องหน้าก็ 4K 60 เฟรม ถือว่าสุดจริงเลย โอ้ดีไซน์คือสวยจริง ดูครับ ตรง body กล้อง โอ้สวยงามมาก สวยจริง เปิดเครื่องรอเลยครับผม ตัวนี้ติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราแล้วนะครับ ดูครับว่าด้านบน อันนี้ดีไซน์ด้านบนครับ ก็จะเขียนคำว่าตัว ของ Infinix เนาะในการจูนเสียงนะครับ ไม่ได้ใช้ตัว JBL นะครับ เหมือนกับรุ่นซีรีส์ Note เนาะ ลำโพง 2 ตัวนะครับผม เป็น Duo Speaker นะครับ ขอบก็จะเป็นขอบโค้งมนนะครับผม นี่ ขอบโค้งมน ถือว่าขอบจอก็บางนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ 10 บิต สู้แสง 950 นินนะครับผมในการสู้แสงก็ถือว่าสุดยอดมากเลยครับผมในการใช้งานตัวนี้เนาะ นี่โอ้คือดีไซน์สวยงามมากครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ด้านข้าง แล้วก็ด้านตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับการดีไซน์ แล้วก็ปุ่มนะครับผม ปุ่ม power แล้วก็ตัวปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ขอบคือมันดีไซน์สีเขียวมันสวยงามมากเลยอะเอาตรงว่าสวยจริง นี่ครับ คือมันสวยจริงๆนะ โอ้สวยงามมากเลยอะดูการดีไซน์ตรง โมดูลตรงนี้ครับ คือสังเกตไหมครับว่ามันจะมีลูกเล่นเยอะครับผม โอ้วงแหวนสวยงามมากอะเอาตรงว่าหน้าจอนี้แบบกินขาดจริงๆครับ สัมผัสแรกราคา 8,000 นี่ถือว่าคุ้มมาก นี่ครับ พี่ขอถัดไปในการตั้งค่าเมนูก็ไม่ได้ยากครับ สไตล์ของ Infinix เลยครับผม ติดฟิล์มมาแล้วนะ ถือว่าการ touch ถือว่าดีมากเลยนะครับ นี่ปึ๊บ Wi-Fi ก็สามารถรองรับ Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 ได้อย่างสบายมากครับ นี่ยอมรับไปเลยครับ แล้วก็การสแกนนะผมสามารถปลดล็อกด้วยใบหน้าและก็ลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับผมตรงนี้ถือว่าสแกนลายนิ้วมือได้อย่างดีมากเลยแหละเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่ามันสแกนเป็นไงบ้างผมสแกนลายนิ้วมือเนาะนี่ครับพี่จะเอาตัวเลขปึ๊บ นี่ครับปึ๊บ นี่ครับเราก็สามารถสแกนได้เลยครับ นี่ปึ๊บให้ดูเลย ถือว่าพี่ชอบนะการสแกนนิ้วมือบนใบหน้าครับตัวนี้ การหน้าจอนะครับผมไม่ได้ใบหน้านี่ปึ๊บบนหน้าจอ นี่ครับมันก็จะเตือนบอกเราให้เราตั้งค่าปึ๊บเรียบร้อยครับตกลง ภายหลังครับไม่ต้องจดจำใบหน้าของเราปึ๊บ เรียบร้อย พีชอบแบบท่าทางนะครับมันจะมีปุ่มก็สามารถได้แต่พีชอบแบบนี้นี่ครับใช้ XOS เวอร์ชัน 13.1 นะครับผม Android เวอร์ชัน13 นะกับตัวนี้ อู้ยหน้าจอสวยงามมากโคตรสวย ไม่อวยครับสวยจริง คือมันแบบโหมันเป็นอะไรที่แบบ perfect มากเลยอ่ะนี่ครับ ลูกเล่นมันเยอะเยอะมากเลยอ่ะในการใช้งานตัวนี้ โอ้สัมผัสแรกของหน้าจอนี่สีสันโคตรสวยเลยอ่ะเอาตรงว่าหน้าจอนี่กินขาดแน่นอนครับในการใช้งานตัวนี้ถือว่าสุดจริงอ่ะ Wi-Fi ก็สามารถรองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนะเดี๋ยวพี่ขอเชื่อม Wi-Fi เลยครับ นี่โทรศัพท์ของฉันให้ดูสเปคก่อนนี่ครับ Infinix Zero 305G นี่ครับ Dimensity 80 นี่ครับ 8020 Android 13 กล้องหน้า 50 ล้าน นี่ครับกล้องหลังตัวใช้ตัวคาเมล่า108 ล้าน ตัวนี้ผมแรมเพิ่มอีก9จิกนี่ครับถือว่าสุดจริงครับรวมเป็น M จิกโห แบตครับหน้าจออันนี้ ROM ครับ อันนี้ Wi-Fi ครับรองรับทั้ง Wi-Fi 6 ก็สามารถรองรับนะครับผมในการเชื่อมต่อตัวอย่างเช่นผมจะใช้ Wi-Fi 6 นะครับผม นี่ อันนี้รองรับ Wi-Fi 6 นะครับ มันก็จะขึ้น Wi-Fi 6 นะครับถ้ามารองรับที่ Wi-Fi นะ ปึ๊บ ในการเชื่อมต่อ นะครับ เดี๋ยวพี่ขอเชื่อมต่อนะครับผม ปึ๊บนี่ ถือว่าการ smooth ก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการ touch ในการกดของตัวนี้เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวพี่ขอเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 แล้วกัน นี่ ครับผมว่าในการกดในการทัชถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับผมในการใช้งานตัวนี้ นี่อันนี้เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 นะครับ นี่เรียบร้อยครับในการเชื่อมต่อ บลูทูธก็สามารถลงบลูทูธเวอร์ชัน5นะครับผมในการเชื่อมต่อ Hotspot นะผมสามารถเชื่อมต่อในการใช้งานถือว่าปล่อยได้สูงสุดก็คือ 5.0 GHz นะครับผมในการปล่อยคลื่นเนาะ นี่ตั้งค่าได้ผม หุยมันลื่นมากอ่ะ หน้าจอแสดงผลนะครับถือว่าแสดงธีมมืดธีมสว่างก็มีให้เราหมดนะครับผมในการใช้งาน แล้วก็ในการใช้ refresh rate ครับ สามารถปรับเป็น 144 Hz 120 Hz แล้วก็ 60 Hz เราปรับสูงสุดครับ หรือว่าปรับเป็น auto ก็สามารถปรับได้ โห หน้าจอคือมันสัมผัส feeling คือดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลย อันนี้ไม่ได้จ้างนะ อันนี้คือพีซื้องานซื้อมาเองครับ เอาตรงซื้อมาเอง อันนี้เสียงครับลำโพง 2 ตัวนะ นี่ครับ ก็ถือว่าในการใช้งานดีครับ แล้วก็มีเสียงในการจูนเสียงโดย DTS นะครับผมระบบเสียงนี่ครับ ปรับจูนได้ ถือว่าครบครับลำโพง 2 ตัวก็เหลือครับสมาร์ทโฟนปัจจุบันนี้เนาะในการใช้งานถือว่าครบครับ นี่ ถือว่าสุดจริงครับ พื้นที่เก็บข้อมูลปึ๊บก็มีให้เราครบ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันพิเศษที่พี่ชอบมากตัว Multi Window ครับ 3 นิ้วลาก มันก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ในการใช้ Pop Up ของ Multi Window นะครับผม แล้วก็ Xclone การโคลนแอปพลิเคชันครับ พวก Line Instagram Messenger หรือว่าพวก Twitter ต่างๆ ก็สามารถโคลนได้ผมในการใช้งานเนาะนี่ ครบครับ ระบบก็สามารถมีอะไรครบหมด มีการนำทางจะเอาแบบปุ่ม 3 ปุ่ม แล้วก็สามารถใช้งานได้ถือว่าดีมากเลยครับผมในการใช้งานตัวนี้ นี่ครับ ให้ดูพอร์ตเป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วซิมก็สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมนะครับ ตัวนาโนซิมเนาะในการใช้งานตัวนี้ หน้าจอ 10 บิต คือมันสวยจริงในการใช้งานตัวนี้เอาตรงว่ามันสวยจริง พี่ให้ดูครับเรื่องกล้องว่ากล้องเป็นไงบ้างผมในการถ่ายตัวนี้เนาะนี่ครับ ให้ถ่ายดูนี่ครับ ให้ถ่ายดูว่าของพีเป็นไงบ้าง อันนี้กล้องหลังครับผม กล้องหลัง108 ล้านถ่ายให้ดูเลย นี่ครับ ผมชอบ Infinix อย่างหนึ่งคือมันจับโฟกัสเร็วมากในการถ่าย โห กล้องหลังถือว่าคมมากนะครับ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายกล้องหลังตัวเองนะครับ นี่ ดูครับว่าถ่ายตัวเองแบบไม่ได้ดู เห็นไหมครับว่า AI มันทำงานดีมาก กล้องหลังคือสุดจริงครับในการใช้งานตัวนี้ โห กล้องหลังดีมาก โอ้ มันดีอ่ะ ultra wide นะครับ คือมันคมนะ เอาตรงว่ารุ่นนี้อ่ะ พีมองว่ามันคมดีอ่ะในการถ่ายรูป กดเร็วนะ ชัตเตอร์อ่ะ นี่ครับ ถือว่า ultra wide นี้แบบปึ๊บ ดูครับ ultra wide คือสามารถจับโฟกัสได้อย่างดีมากอ่ะ ชอบมากอ่ะ ultra wide อ่ะ นี่ครับ สามารถตั้งค่าได้ครับ มีพวกตัวฟิลเตอร์ให้เราเรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปโหลดเพิ่ม แล้วก็ตัววิดีโอครับ วิดีโอกล้องหลังครับ ถ่ายได้สูงสุดก็คือ 4K นี่ครับ 30 เฟรม แล้วก็สามารถตั้งค่าได้ ในสเปคบอกว่าเป็น 60 เฟรมครับผม เราต้องไปตั้งค่าเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ จริงๆมันได้แค่ตัว 4K 30 เฟรมนะครับ นี่มาดูกล้องหน้าก่อนว่ามันได้ 4K เท่าไหร่ กล้องหน้าจะได้ 4K 60 เฟรม แต่กล้องหลังได้แค่ 4K 30 เฟรมนะครับ นี่ถ้าเราเปิดการสั่นนะครับผมตัวกล้องหลัง ปรับได้เหมือนเดิมครับ เหมือนกับ Infinix Note VIP เลย ก็คือถ้าเราเปิดการสั่นนะผม EIS ก็คือถ่ายได้สูงสุดก็คือ 1080p ตัว 30 frame rate นะครับแต่แนะนำว่าให้ปรับสูงสุดเลยครับ เพราะว่าตัวกล้องมี OIS ในผมในการสั่นเดี๋ยวพี่จะขอบันทึกดูครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ครับ อันนี้พี่สไลด์ดูนะครับผม ดูครับว่ามันเป็นไงบ้างเขย่ากล้องดูครับ ถ้ามีการสั่นดีมันจะสามารถจับโฟกัสหรือว่าเซ็นเซอร์ดีครับ ดูครับ เปิดให้ดู อันนี้ให้ดู อันนี้ไม่ อันนี้ 4K 30 เฟรมนะครับ
5 6 7 8 9 10นี่ครับอันนี้พีสไลด์ดูนะครับผม ดูครับว่ามันเป็นไงบ้างเขย่ากล้องดูครับถ้ามีการสั่นดีมันจะสามารถจับโฟกัสหรือว่าเซ็นเซอร์ดีครับ
โอ้ สุดยอดมาก สุดยอดจริงครับ นี่แหละไม่ต้องเปิดตัวนี้นะครับผมเปิดถ่าย 4K เลย ถือว่าสุดยอดจริงครับ มีหมวดภาพยนตร์ให้เราเรียบร้อยเลยตัวนี้ บุคคลประสิทธิภาพในที่มืด มีให้เราครบครับ หมวกต่างก็ถือว่ามีให้เราครบนะในการใช้งานครับผมมืออาชีพวิดีโอสั้นวิดีโอคู่ก็สามารถใช้งานได้ ถือว่าโอเคแล้วแหละในการใช้งานต่อไปครับ เป็นไฮไลท์เลยคือกล้องหน้าครับ นี่ครับกล้องหน้า มาดูกล้องหน้าครับ คือกล้องหน้าครับมีโหมดต่างๆให้เราครบเลยครับในการใช้งานฟิลเตอร์ก็มีนะ ปรับได้ ถือว่าดีมากเลยครับ นี่ กล้องหน้า แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้คมเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วแหละนี่ครับ มันก็ใช้ AI ในการประมวลผลอยู่อาจจะรออัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตเนาะในการใช้งาน เฮ้ยกล้องหน้ามันโอเคนะ แต่ก็เหมือนกับ Note 3ตัวโน้ตนะครับผม ตัว Note 30 VIP เหรอไม่ได้แตกต่างกันมากเลย นี่ซับกล้องหน้า มาดูวิดีโอครับที่เป็นไฮไลท์ตัวนี้เลย นี่ครับ 4K ไปเลยครับปึ๊บ นี่พี่อ่านให้ดูนะครับ สวัสดีครับ PrePlay นะผมวันนี้ PrePlay มาทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้าผมกับเจ้าตัว Infinix Zero 30 5G นะครับ 1 2 3 4 5 6 เสียงจากไมค์บิอึนนะครับ นี่มาดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง
ครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay มาทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้าผมกับเจ้าตัว Infinix Zero 30 5G นะครับ 1 2 3 4
พี่มองว่าเสียงลำโพงดี แต่เสียงไมค์ก็ตามสไตล์ Infinix ครับ ยังทำงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้งานได้แล้วกันครับ เรื่องเสียงลำไมค์เสียงลำโพงดี แต่ไมค์นะครับผมอาจจะต้องปรับปรุงอ่ะ เหมือนกับตัว VIP เหมือนกัน ไมค์มันยังดูดเสียงเท่าไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละในการใช้งานเนาะนี่ครับ มันจะตามสไตล์ของ Infinix ครับ สีมันอาจจะไม่ได้แบบสวยสดงดงามเท่าไหร่ แต่มันก็พอใช้งานได้สำหรับกล้องหน้าเนาะนี่ครับนี่ครับ อันนี้ก็รีวิวตรงๆเลยที่สัมผัสแรก แต่เรื่องหน้าจอนี่สีสันมันโคตรสวยครับ พี่จะขอเปิดตัววิดีโอให้ดูว่ามันสามารถดู Netflix ได้เท่าไหร่นะครับ พี่จะให้ดู Netflix นี่เป็น L1 อยู่แล้วครับ ตัวนี้ ดูครับ พี่จะเปิดตัวเพลงแล้วกันเนาะนี่ครับ เปิดเพลงก่อนว่าดนตรีมันเป็นไงบ้าง ดูครับ อันนี้ยังไม่ล็อกอินนะครับ อาจจะมีโฆษณาเนาะ
ชิชอปปี้แฟชั่นแอนด์บิวตี้สวยทุกลุคสนุกทุกวัน
ว่าแล้ว
ส่งฟรีต้อง
คือลำโพงก็เสียงใช้งานได้ดีนะ ดูครับ ให้ดู
Even when you feel low, you can still go.
เฮ้ย ลำโพงเสียงดีนะ
Even when you feel slow, you can still go.
ให้ฟังเลยครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
โอ้เสียงดีมาก เฮ้ย เสียงมันดีนะ
The system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain.
คือเสียงมันโอเคมากเลยครับผม ถือว่าใช้งานได้สุดยอดมากเสียงลำโพง2ตัวหายห่วงครับ ดูนะครับ ผมจะเข้าไปดูตัววิดีโอว่าตัว 4K HDR สามารถรับชมได้ไหม นี่ PJP ไว้นี่ครับ LG 4K เลยครับ นี่ครับ ให้ดูว่าเป็นไงบ้างกับการดู 4K ปึ๊บ ตั้งค่า สามารถรองรับในการดูสูงสุดก็คือ 4K 60 เฟรมครับ บอกเลยว่า CPU ตัวนี้พี่เล่นกับตัว VIP มาแล้วแหละ ถือว่าสุดยอดครับ เล่นเกมหายห่วงแน่นอนครับ หน้าจอสวยงามมาก เฮ้ย รู้สึกว่าหน้าจอมันจะสวยกว่าตัว VIP นะ เอาตรงๆ โห สวยจริงอ่ะ สีสันของภาพแสดงออกมา สวยงามมาก เอาตรงนะว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่สีสันคือโคตรสวยครับ นี่ครับ อาจจะรอตัวเราล็อกอินเข้าไปเนาะ มันอาจจะมีอาการแบบแรกๆก็เป็นแบบนี้ครับ ให้เราล็อกอินเข้าไปในตัว YouTube แล้วกัน อันนี้ยังไม่ล็อกอินนะครับ เดิมๆ สีสันของหน้าจอนี่โคตรสวยเลยครับ ดูครับว่า เฮ้ย มันรู้สึกว่าสีสันของมันนะ balance ของสี skin tone ของหน้าจอนี้ มันสวยสดงดงามจริงนะ ในการใช้งานตัวนี้ โห มันสวยจริงอ่ะ เอาตรงว่าสวยงามมาก โห สวยจริง ไม่อวยครับ คือมันสวยจริงๆครับผมในการใช้งานตัวนี้ เรื่องเสียงหน้าจอนี้ไม่ต้องห่วงครับ ซีเรียส มันดีมากในการใช้งานนะครับ พี่จะพูดถึงเรื่องเกมกับ CPU ตัวนี้ก่อน เล่นเกมตัวนี้ปรับได้สูงสุดสบายๆครับ ในการจัดการความร้อนกับ CPU ตัวนี้ ถือว่าดีพอสมควรครับ ที่พี่ลองกับ VIP มา ถือว่าในการทัช ในการกด ในการเล่นเกมครับของตัวนี้ ถือว่าหายห่วงกับ CPU ตัวนี้บอกเลยว่ามันจบมันครบแน่นอนครับ กับการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงกับ Dimensity 8020 ตัวนี้เล่นเกมหายห่วงครับ นี่ครับ ชอบมากในการสไลด์หน้าจอ ถือว่าตอบโจทย์ครับ ในกล่องนะครับ อุปกรณ์ก็มีให้เราครบเลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับ ติดฟิล์มมาแล้ว นี่ มีเคสครับ ซึ่งเป็นเคสใสนะครับ นี่เลย เป็นเคสใสเราสามารถใส่กับ body เครื่องเลยครับ พอดีโชว์เครื่องครับ สวยงามมาก หัวชาร์จเป็นหัวชาร์จ 68 วัตต์ fast charge ให้เราเลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม แล้วก็สายชาร์จให้เป็นพอร์ต Type A to Type C เรียบอุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ ให้เราเรียบร้อยแล้ว จริงๆ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยเพราะว่าหน้าจอมันติดฟิล์มมาแล้ว ครบทุกอย่างแล้วแหละในการใช้งานตัวนี้ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่สวยจริงๆครับในการใช้งานตัวนี้โหมันสวยจริงนะเอาตรงว่ามันแบบ ไม่อวยอะครับ คือมันสวยอะเอาตรงว่ามันสวยจริง ยิ่งแกะเคสออกไปครับ นี่ปึ๊บ ดูให้ดู คือแบบมันสวยงามมากเลยอะเอาตรงนะมันสวยจริงๆครับ โอ้ชอบมากเลยอะ นี่แหละครับผมกับสมาร์ทโฟนตัวนี้ สวยมากๆ แล้วก็ อาจจะพีจะรีวิวเต็มให้ดูว่าเป็นไงบ้าง แต่เรื่องกล้องเรื่องอะไรถือว่าทดสอบมาถือว่าโอเคมากครับผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบการแกะกล่องพรีวิวเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ